ทำยังไงอะลูกทำไมมันถึงขยับได้อะโอ๊ย โอ๊ย
เอ้ย
อันนี้ถอยหลังนะ เอาชนตึง
ค่ะ วันนี้นะคะแม่กับหมวยน้อยเฌอแตมนะมาเดินเล่นกันที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
จะมาบังอาดีดีค่ะ
<laughs> แม่กับเฌอแตมนะจะมาเลือกดูของเล่นกันนะคะแล้วก็มาเจอร้านนี้ นี่ร้าน Small World นะ ที่แม่เคยพาไปที่ตรงถนนศรีนครินทร์ใช่ไหมคะมาเจออยู่ในห้างด้วยอะในเดอะมอลล์ก็มีนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในของเหมือนกันหรือเปล่าร้านนี้แม่ชอบมากติดใจตั้งแต่ตรงศรีนครินทร์แล้วค่ะ ดูสิคิตตี้แม่ชอบพุดนี้มากเลยเครื่องชงกาแฟกับไมโครเวฟอะเฌอแตม
ไปได้แล้ว
เอาไปได้แล้วไปได้แล้วอันนี้เฌอแตมมีนะคะแล้วก็นี่พวกบ้านคิตตี้ปราสาทวังนะ
ไปได้แล้วที่
นี่
ก็บอกว่า
ฮาโลวีนต้องนี่เลย
เราใน
บ้านผีอะไร
ก็มีเชลซีพื้นที่ ยังไงมีทุกอันเนี่ย
เออใช่ อุ๊ยมีหมาด้วยอ่ะ
แล้วก็มี คู่
โอ้ยเชลซีใช่เรามีตัวนี้
ไหนจะแบบแก้คนนี้หรอ
อ่ะ
จะต้องแบบ
เฮ้ยนี่ เหมือนเสื้อเฌอแตมวันนี้เลยอ่ะ
จะแบบได้อันนี้อันนี้หรอ หรืออันนี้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 
โซเฟียด้วยค่ะ อ๋อมีโซเฟีย
อ๋อฉันจะหลับได้นี่ไง ถือนมคนถือนม
<laughs> ถือนมเหรอเป็นเชลซีถือนมอะคะ วิน่ารักมากเลยอ่ะแม่เห็นอันเนี้ย
ฉันจะหลักตั้งชื่อคนนี้ให้
นี่อันนี้เป็น
ฉันจะหลักตั้งชื่อคนนี้ให้ที่ถูกก็บอก
ดะ ชูการ์บราวน์ไหมไปเป็นน้องชูการ์บราวน์ไหม เนาะ
แม่ฉันจะหลักตั้งชื่อว่าคิตต้าคนนี้ฉันจะหลักตั้งชื่อว่า ลีลีต้า
โอ้โห
แล้วก็คนนี้อยากตั้งชื่อว่า แมว แล้วคนนี้ชื่อหลัก
ชื่อไทยๆค
ชื่อแมว
นอื่นชื่อฝรั่งคนนี้ชื่อแมวเพราะอะไรเขาอุ้มแมวใช่ไหมลูก
เขาบอกแม่
<laughs> แล้วคนนี้ชื่ออะไรชื่อหมาเหรอ
พี่หมาปัง
หมาปัง
อ๋อหมาปัง
นี่อันนี้ค่ะ
แล้วก็ คนนี้ก็ชื่อ
เป็นกระเป๋า
คนนี้ก็ชื่อปังกับ
ชื่ <coughs> อปังกะปิ คนนี้ชื่อปังกะปิ เป็นกระเป๋านะเปิดออกมาแล้วเป็นตู้เสื้อผ้า นี่กระเป๋าเก๋มากเลยอ่ะ อันนี้เก๋มากเลยอ่ะ
แม่
นี่สำหรับสาวๆบาร์บี้แก๊งนี้นะคะที่แม่ชอบเป็นพิเศษนะที่ตอนนั้นมีรีวิวไปก็คือ จะเป็นบาร์บี้ที่เหมือนคนทั่วไปก็คือมีทั้งคนสาวไซส์เล็กนะสาวอวบแบบแม่หรือว่าสาวหมวยสาวผมหยิกอะไรเงี้ยค่ะคือจะมีหลากหลายมากกว่าบาร์บี้ปกติใช่ไหมนี่มาที่นี่แม่เจอคนนี้เป็นสาวผมสีแฟชั่นจัดคือสีม่วงนะ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนซึ่งคนนี้แม่ยังไม่มีค่ะ เฮ้น่าสนใจมากเลย ที่เป็นสาวตัวสูงน้องท็อฟฟี่ เด็กๆที่คุยกับแม่ชอบคนนี้กันเยอะมาก บอกคนนี้สวยนะคะ ก็คือดูนะ น้องท็อฟฟี่นะคะ กับบาร์บี้ไซส์ปกติ ท็อฟฟี่ก็สูง เมื่อมาเทียบกับน้องลิต้าของแม่ คือแม่ตั้งชื่อคนนี้ว่าลิต้านะ สาวตัวน้อย <laughs> ก็จะเป็นตัวเล็กไปเลยเนาะ แล้วก็คลอเดียที่แม่ซื้อไปนะคะ สาวน้อยร้อยข้อนะ นี่ตัวนี้สวยมากเลยเป็นหมวยอะแม่ชอบตุ๊กตาหน้าหมวย เสื้อสีม่วงนะคะ คนนี้ก็จะสวยแบบอารมณ์สวยเข้มอะ ผมเข้มคิ้วเข้ม สวยเข้มเข้ม เฮ้ย โอ้สาวเงือก นางเงือกมี3คนนะคะอันนี้คือสีม่วงใช่ไหมสีฟ้า ชมพูม่วงสวยมากเลยอะ คนนี้มาเซ็ตใหญ่มี bubble ด้วย โอ้มีตัวนี้นะคะ มีอุปกรณ์เป่าฟองสบู่ โอ้ อันนี้คือหางของตัวนางเงือกคือคลีบหางอะค่ะ เอาไปต่อกับตัวหางนางเงือก พอดึงเชือกเขาก็จะเป่า ปั่นปั่นปั่นฟองสบู่อะ <laughs> เออ อันนี้น่าสนมากเลย น่าเล่น น่าไปเล่นในห้องน้ำอะ เวลาอาบน้ำกับเฌอแตมอะค่ะ น่าเล่นมาก ชอบชอบอันนี้ชอบ นี่ Ever After High นะ ชอบกันไหมคะแม่ชอบนะ เริ่มชอบแล้ว เริ่มมาแล้ว อุ๊ย คนนี้สวยมากเลยอะ คนนี้เป็นลูกสาวลาพันเซลแน่นอน คือ Ever After High นะคะ หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะ คนนี้เป็นลูกสาวของลาพันเซล คนนี้เป็นลูกสาวของสโนไวท์หน้าสวยมากดูสิ
อะไรเป็นลูกสาวของเรา
นี่คนนี้ลูกลาพันเซลลูก ตอนนี้นะคะ แม่กำลังสนใจที่จะซื้อ Ever After High ไปเล่นนะ น้องๆสนใจกันหรือเปล่า ชอบไหมหรือว่าชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะคะ
แล้ว
คนไหนลูก
คนดำเจ้า
Monster High คนนี้เป็นลูกสาวของแฟรงเกนสไตน์ค่ะ เอาเฌอแตมชอบคนนี้ ดูสิหน้าสวยไหมล่ะ หน้าดูมีชาติตระกูลลูกเจ้าหญิงมากเลย
ฉันจำได้อยากได้อันนี้ไป
อ๋อจะเล่นนี้เหรอ ลองเล่นสิลูก นี่ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ไปข้างหน้า ถ้ากดอย่างนี้แล้วเหยียบก็ไปข้างหลังลองเหยียบดูสิ เออนี่ไปข้างหลัง ถ้าเฌอแตมจะไปข้างหน้าเฌอแตมก็กดตรงนี้ปุ๊บ
เนี่ย
ตรงนี้เปิดกับปิดลูก ถ้าเฌอแตมไปข้างหน้าเฌอแตมก็ลองเหยียบดู ทางนั้นปิดลูก ปิดไปไม่ได้เปิด
ชู
ลองเหยียบดู อันนี้ถอยหลังนะ เอาชน ตึง <laughs> ไปข้างหน้า ไปกดเหยียบ เหยียบ เหยียบไปเลย ถอยหลัง ตึง
นี่ด้วย อันนี้น้องๆหลายคนถามที่แม่เฌอแตมมีอันนึงอะค่ะ ที่นี่ลด 50% อยู่นะคะ อ๋อสำหรับร้านนะ เดี๋ยวน้องๆจะต้องมาถามแม่ใต้คลิปแน่นอนว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ร้านที่เดอะมอลล์บางกะปินะอยู่ติดกับร้านโซนี่ชั้น1นะคะ หาไม่ยากหาไม่ยากลองถามพี่ๆพนักงานก็ได้นะว่า ถามว่าโซนี่อยู่ไหนก็ได้อยู่ติดโซนี่เลยนะ ชื่อร้าน Small World ค่ะ เฌอแตมชอบค่ะเฌอแตมชอบแคชเชียร์ใช่ไหม ที่ตอนแม่เคยมีบอกว่าเฌอแตมชอบซื้อจังเลยอันเนี้ย แต่นี้มันเป็นคูม้าเป็นหมีคูม้า กับชุดคุณหมอนะคะนี่เฌอแตมชอบเล่นนี่แหละ คุณหมอกับแคชเชียร์ไม่รู้อยากเป็นอะไร บางทีก็อยากบอกว่าอยากขายของที่เซเว่นนะเฌอแตมบางทีก็อยากเป็นคุณหมอแม่นึกไม่ออก
อาจารย์หลังเดิมคุณบอกนี้
อยากเป็นคุณหมอคุณหมอหมีอะคะหมีคูม้า
คุณบอกนี้
เนี่ยค่ะเขามีรถขายแฮมเบอร์เกอร์ขายน้ำด้วยนะ นี่แฟนๆหมีคูมะที่นี่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีอะไรนะ กล้วยนมผลไม้ผักขนมนะ ส่วนแคชเชียร์ที่แม่ให้ดูตอนแรกเนี่ยคือฟาสต์ฟู้ดก็คือ
ไม่ได้หลับได้
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ได้หลับใจแม่
แล้วนี้ก็คือ micro brick นะคะ ที่เป็นตัวต่อตัวเล็กๆนะ เอามาต่อเป็นภาพได้นะคะ brick เห็นไหมตัวเล็กมากเลยนะนี่ เล็กกว่านิ้วก้อยแม่อีกอะ่ะ แล้วก็มาวางเขาก็จะมีแผ่น เป็นแบบให้นะคะ แล้วก็วางตาม คือมันจะช่วยฝึกสมาธิให้กับเด็กนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับนะ เขาจะมีที่คีบให้ด้วย คือใช้ที่คีบหรือใช้มือก็ได้ วาง คือมันดี รู้สึกมันได้เรื่องสมาธิเรื่องอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็น่ารักด้วย อันนี้ที่โต๊ะเมื่อกี้ที่เฌอแตมนั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ ตัวบ้านที่เป็นกล้องถ่ายรูปใช่ไหมที่แม่มีรีวิวไปนะคะ เปิดมาเป็นร้านไอติม นี่ก็คือแม่ซื้อที่นี่นี่เองที่ร้าน Small World นะคะเด็กๆถามเยอะมากเลยอะ
ที่จังก็จะมี ที่จังก็จะมีอันนี้นะคะ
ตอนนี้ลด 50% อยู่นะคะ ก็แม่ซื้อไปให้ลูก
จังก็จะมีอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่จริงๆอะ
จังก็จะมีอันนี้นะคะจังก็หลับได้นี่
ใช่ สำหรับน้องๆ ที่ชอบบ้านตุ๊กตานะคะ อันนี้จะเป็นโคมไฟ เปิดไฟได้ด้วย ตอนนั้นแม่ก็ดูอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าแม่ไปเลือกอันกล้องถ่ายรูปนะ จริงๆโคมไฟก็น่ารักนะ เนี่ยเปิดเป็นนี้ได้ ฝั่งนี้ก็ดูเป็นเหมาะกับน้องผู้ชายนะคะ นี่ตรงนี้ก็ลด 50% นะ นี่มีคาด้วยนะ โทมัส นี่ก็นี้ก็ฮอตฮิตนะของเด็กผู้ชายนะคะ แม่เห็นเพื่อนๆชาวแตมนะเขาชอบกัน รถ Hot Wheels นะคะ นี่อันนี้นะคะไปต่อเป็นรางแข่งกันที่บ้านได้เลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดูนี่ตรงนี้
มาแล้ว
เขาซื้อ2แถม1อยู่นะ นี่อันนี้ก็บ่อบอลนะคะ บ่อบอลประกอบเองนะ ที่แม่เคยเล่นกับเฌอแตมใช่ไหมไปประกอบที่บ้าน ทิ้งไว้ที่ห้องรับแขกเป็นบ่อบอลยักษ์นะคะ เฌอแตมก็ชอบมาก กลับเข้าบ้านกระโจนลงบ่อบอลนะ นี่ เฌอแตม ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษขอแม่ดูก่อนคือซื้อบ่อบอลพร้อมกันนะ คือตัวบล็อกนี่นะคะกับตัวบอลนะ มีลดราคาพิเศษจาก 7,490 เหลือแค่ 5,500 แถมฟรีลูกบอลเพิ่มไปอีก 100 ลูกนะคะ คือในกล่องนี้ก็เป็นลูกบอลอยู่แล้วล่ะ ก็ได้ฟรีลูกบอลเพิ่มไปอีกนะวินี้น่าสนนะ เพิ่มลูกบอลไป100ลูกมากกว่าอันตอนแม่รีวิวกับแตมไปอีก100ลูกอ่ะ สำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ก็มีหมดนะคะ รถเข็น เก้าอี้ high chair ของใช้เด็กนะคะ ขวดนมขวดน้ำใช่ไหมมา นี่ที่แม่บอกว่า Fisher Price นะ ถ้าเฌอแตมตอนเฌอแตมเด็กๆ แล้วแม่รู้ว่า ร้านนี้ลดราคานะ แม่จะมาซื้อตอนนั้น บ้านบอลนี้ก็ดีนะคะ ไม่ต้องต่อใช้แบบนี้ก็ได้ โยนลูกบอลเข้าไปแล้วก็โยนเฌอแตมเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมนะคะ จะเลือกของเล่นกันต่อนะ ก็ถ้าน้องๆสนใจก็อย่าลืมแวะมาดูที่นี่นะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ กับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ